สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ Know Story อีกครั้งนะคะ วันนี้ก็จะมานำเสนอสิทธิและขั้นตอนการทำฟันในโรงพยาบาลสำหรับสิทธิบัตรทองหรือ สามสิบ บาท โดยคลิปนี้ก็จะมาแนะนำสิทธิ์ในการถอนฟัน ทั้งสิทธิประกันสังคมและสิทธิบัตรทอง รวมทั้งขั้นตอนการเข้ารับบริการในโรงพยาบาลของรัฐ มาให้ทุกคนได้ติดตามรับชมกัน มาเริ่มกันที่สิทธิ์ในการทำฟัน หนึ่ง ผู้ใช้สิทธิทันตกรรม สิทธิบัตรทอง ใช้ได้ทุกคนที่มีสิทธิบัตรทอง สิทธิประกันสังคม ต้องเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม หรือ สามสิบเก้า เท่านั้น ไม่รวมผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ โดยผู้ประกันตนต้องส่งเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคม สาม เดือน โดยนับย้อนหลังไป สิบห้า เดือนก่อนเข้ารับการบริการทำฟัน สอง สถานรักษาพยาบาลกรณีทันตกรรม สิทธิบัตรทอง หน่วยบริการประจำตามสิทธิ์ หรือสถานพยาบาลของรัฐหรือเอกชน ที่ขึ้นทะเบียนกับหน่วยบริการของสปสช และคลินิกทันตกรรมชุมชนอบอุ่น สปสช สิทธิประกันสังคม หน่วยบริการประจำตามสิทธิ์ หรือโรงพยาบาลรัฐ เอกชน คลินิกเอกชนที่เข้าร่วมโครงการกับประกันสังคม สาม วงเงินการรักษา สิทธิบัตรทอง สามารถรักษาได้ตามสภาวะโรคจริง โดยไม่จำกัดจำนวนครั้ง ไม่จำกัดวงเงิน เมื่อรักษาในโรงพยาบาลรัฐ และหน่วยงานในเครือของสปสช กรณีรักษาในคลินิกทันตกรรมเอกชนที่ร่วมโครงการ สามารถรักษาได้ฟรีปีละสามครั้ง เฉพาะการขูดหินปูน อุดฟัน ถอนฟัน เคลือบหลุมร่องฟัน และเคลือบฟลูออไรด์แต่หากรักษาครั้งที่สี่เป็นต้นไป หรือการรักษาที่คลินิกทันตกรรมเอกชนไม่ครอบคลุม สามารถรักษาต่อในโรงพยาบาลของรัฐบาลได้ โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย สิทธิประกันสังคม ใช้สำหรับการขูดหินปูน อุดฟัน ถอนฟัน ผ่าฟันคุด วงเงินรวมไม่เกิน เก้าร้อย บาทต่อปี แต่หากรักษาสูงเกินกว่า เก้าร้อย บาท ผู้ประกันตนต้องจ่ายค่าส่วนต่างเอง สี่ ตรวจฟัน สิทธิบัตรทอง ตรวจวินิจฉัยโรค เอ็กซเรย์ฟัน รวมถึงการให้ยาก่อนและหลังการรักษาโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย สิทธิประกันสังคม ตรวจฟันได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย แต่หากมีการเอ็กซเรย์ฟัน หรือให้ยาก่อนหรือหลังการรักษาต้องจ่ายเงินเอง ห้า เคลือบฟลูออไรด์ สิทธิบัตรทอง รักษาได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย สิทธิประกันสังคมไม่รวมอยู่ในสิทธิ์ต้องเสียค่าใช้จ่ายเอง หก ขูดหินปูน อุดฟัน ถอนฟัน ผ่าฟันคุด สิทธิบัตรทอง รักษาได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย สิทธิประกันสังคม รักษาได้วงเงินไม่เกิน เก้าร้อย บาทต่อปี หากมีส่วนเกินต้องจ่ายเอง เจ็ด รักษาโรคเหงือกหรือปริทัน สิทธิบัตรทองรักษาได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย สิทธิประกันสังคมไม่รวมอยู่ในสิทธิ์ ดังนั้นต้องเสียค่าใช้จ่ายเอง แปด การใส่ฟันเทียมฟันปลอม สิทธิประกันสังคม ใส่ฟันเทียมฐานอะคริลิกได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย สิทธิประกันสังคม ใส่ฟันเทียมฐานอะคริลิกชนิดถอดได้บางส่วนจำนวน หนึ่งถึงห้า ซี่ เบิกได้ไม่เกิน หนึ่งพันสามร้อย บาท หรือจำนวนมากกว่า ห้า ซี่ เบิกได้ไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย บาท ใส่ฟันปลอมชนิดถอดได้ทั้งปากบนและล่าง เบิกได้เท่าที่จ่ายจริงในวงเงินไม่เกิน สองพันสี่ร้อย บาท หรือวงเงินไม่เกิน สี่พันสี่ร้อย บาท ภายในระยะเวลา ห้า ปี นับตั้งแต่วันที่ใส่ฟันเทียม นอกจากนี้ ผู้ประกันตนต้องสำรองจ่ายค่าใส่ฟันปลอมไปก่อน จากนั้นค่อยนำเอกสารและใบเสร็จรับเงินไปติดต่อเบิกได้ที่สำนักงานประกันสังคมเขตพื้นที่ เก้า การรักษารากฟัน สิทธิบัตรทอง รักษารากฟันแท้ ใส่รากฟันเทียม ไม่เสียค่าใช้จ่าย สิทธิประกันสังคมไม่รวมอยู่ในสิทธิ์ ดังนั้นต้องเสียค่าใช้จ่ายเอง สิบ ศัลยศาสตร์ช่องปาก สิทธิบัตรทอง รักษาได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย สิทธิประกันสังคมไม่รวมอยู่ในสิทธิ์ ดังนั้นต้องเสียค่าใช้จ่ายเอง มาต่อกันที่ขั้นตอนในการเข้ารับการรักษา สำหรับผู้ที่มีสิทธิประกันสังคม สามารถเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลหรือคลินิกทำฟันที่ใดก็ได้ โดยต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ทุกครั้งก่อนการทำฟัน ว่าขอใบเสร็จเบิกประกันสังคม ส่วนบัตรทองหรือบัตร สามสิบ บาท ถ้าสิทธิ์ไม่ได้อยู่ในโรงพยาบาลใหญ่ ให้ไปขอใบส่งตัวจากคลินิกที่ลงทะเบียนไว้ เพื่อขอใบส่งตัว หลังจากนั้นให้นำใบส่งตัวจากคลินิก แล้วนำใบส่งตัวนั้นไปยื่นที่โรงพยาบาลตามสิทธิ์ เมื่อมาถึงโรงพยาบาล หนึ่ง โรงพยาบาลส่วนใหญ่ต้องไปรอรับบัตรคิวตั้งแต่ตีห้า จนครบคิวตามที่โรงพยาบาลนั้นๆกำหนด ถ้ามาหลังจากคิวเต็ม ต้องมารอรับบริการบัตรคิวในวันถัดไป ส่วนมากโรงพยาบาลจะให้บริการในวันจันทร์ถึงศุกร์เท่านั้น สอง จากนั้นรอถึง เจ็ดโมงครึ่ง ก็จะขึ้นไปที่แผนกทันตกรรม เพื่อให้เจ้าหน้าที่คัดกรอง วัดความดัน ชั่งน้ำหนักและวัดส่วนสูง เฉพาะถอนฟันและผ่าฟันคุด ถ้าความดันสูงเกินเกณฑ์ พยาบาลจะให้นั่งรอ สิบ นาที เพื่อวัดความดันใหม่ ถ้าวัดความดันหลายครั้ง แต่ความดันยังสูงเกินเกณฑ์ที่กำหนด พยาบาลอาจให้กลับกลับบ้านก่อน และมารอรับบริการในวันถัดไป สาม ตอน แปดโมงตรง ให้นำบัตรคิวไปวางที่เคาน์เตอร์ในแผนกทันตกรรม โดยณจุดนี้ใครวางเอกสารก่อน จะดูตามเอกสารนั้น ไม่ได้ดูตามเอกสารหรือบัตรคิวที่มารอเมื่อเช้า สี่ กรณีถอนฟันหรือผ่าฟันคุด พยาบาลจะเรียกมาเอ็กซเรย์ก่อน เพื่อให้หมอวิเคราะห์ก่อนการทำฟัน ห้า จากนั้นรอหมอเรียกเพื่อรับการรักษาต่อไป อาจใช้เวลา หนึ่งถึงสาม ชั่วโมงในการรอรับบริการ หก หลังจากรับการรักษาแล้ว พยาบาลจะให้เอกสารมาสองใบ ใบที่หนึ่ง ไปวางที่ห้องรับยา แล้วรอเรียกตามคิวอาจใช้เวลา หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง ใบที่สอง ถือไว้เพื่อรอเรียกคิว บางโรงพยาบาลอาจมีเอกสารเพียงหนึ่งใบ เพื่อรอติดต่อห้องการเงิน เจ็ด พอเห็นคิวที่หน้าจอ ต้องไปติดต่อที่ห้องการเงิน เพื่อชำระเงิน สามสิบ บาท สำหรับผู้ที่มีอายุ สิบสองถึงห้าสิบเก้า ปี ส่วนผู้ที่มีอายุไม่ถึงเกณฑ์หรือเกินเกณฑ์ จะไม่ต้องชำระเงิน สามสิบ บาท แต่ต้องติดต่อที่ห้องการเงินก่อนทุกครั้ง แปด เมื่อติดต่อห้องการเงินเรียบร้อยแล้ว ก็สามารถนำใบเสร็จติดต่อที่ห้องรับยาได้ทันที คลิปนี้กวางได้รวบรวมสิทธิ์และขั้นตอนการทำฟันในโรงพยาบาลสำหรับสิทธิ์บัตรทองหรือ สามสิบ บาท มาให้ทุกคนได้ติดตามรับชมกัน ถ้าคลิปนี้ผิดพลาดประการใด กวางต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับใครที่ไม่รู้ว่าตัวเองมีสิทธิ์อยู่โรงพยาบาลไหน สามารถโหลดแอปสปสช.เพื่อตรวจสอบสิทธิ์ก่อนเข้ารับบริการได้เลยนะคะ ชอบก็กดถูกใจ ใช่ ก็ช่วยกด subscribe หรือกดติดตามให้กวางด้วยนะคะ และสามารถกดปุ่ม Super Thanks มาสนับสนุนและเป็นกำลังใจให้กับช่อง Know Story ได้เลยนะคะ